พี่ไปจุ๊บ
มาเป่ายิงจุบ
เล่นก่อนพี่
โอ้ โหผมแพ้อะผมเก่งว่ะ
ไอ้เหี้ยชิมหายไปลูกกลมบอกเขาเล่นก่อนอ่าโอเค จัว ห้าใบ
อืม ผมก็เปลี่ยนสองใบ
ผมเปลี่ยนสองใบเหมือนกัน
หนึ่ง สอง
สองแล้วสับเด็ก โอเคผมเล่นก่อนนะครับ
เอาเลย
มาเลยพี่เลยจัวไพ่สองใบหนึ่ง สองโอ้โหโคตรดีมือ
โอ้ยผมก็อยากดีมั่งอ่ะ
ผมจ่ายสี่เจมครับ
เฮ้ย
เรียกอูดคุณแม่ครับ
คุณแม่มันว่าไงอ่ะ
อ่าเอฟเฟกต์แม่แบงก์ก่อนครับ
แม่แบงค์
ถูกจ่ายให้ gem สีม่วงครับผมจะเปิด top deck
รอบเด็ก
แล้วก็เลือกว่าจะให้มันอยู่หรือว่าส่งลงนรกผมเลือกส่งลงนรก
โอเค อุ้ย
เอฟเฟกต์อูดคุณแม่ครับสั่งใช้งาน
นะฮะ
อ่าเซตไหวครับแล้วก็จะสูบธรณีสูบสามใบ
อือฮึ
สองสามแล้วเรียกแบงค์จากใน deck ครับที่ไม่ใช่ only one ใบไหนก็ได้ออกมา
โอ้ย กูว่าต้องเป็นแบงค์คือแบงค์อะไรเอ่ย
แบงค์อัศวินครับหก
โอ้ย พลังอย่างนี้มันจะมาหกเลยเนาะ
จะเป็นพลังหกเลยครับ
โอ้ยแบงค์เอ้ย
แล้วผมผ่าน turn เลย
ผ่านเธอเลยเหรอ่ะไปผมขอตัด
ครับ ได้ครับ
เธอนะ เข้า draw phase ผมก็ใช้ effect Only One มันสามารถ นำการ์ดตัวมันขึ้นมือได้
แทนการจั่ว
แทนการจั่ว
ได้เลยพี่
ตอน draw phase แรกเท่านั้น
โอเค ราชินี ราชินีหนูรัฐทุย หมดเลย
จากนั้นผมขอใช้ความเจริญ
ได้ครับ
จั่วสอง
ตัวสองใบ
ถ้าได้ land เมื่อไหร่นะ
อ่ายากยากยังไม่มียังไม่มีเอออะไรอัศวินแบงค์ผมตัวใหญ่มากๆ
มันเคี้ยวมากเลยมือเนี่ยแบบมือมันเคี้ยวมากเลย เอาไงดีเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผ่าน
โอ้ย
ยังเจ็ดอยู่
โอ้พิงผ่านผมซิ่งเลยนะผมจั่วครับโอ้โหซิ่ง
อ๋อซิ่งเลยซิ่งเลยคุณไม่สามารถทำผมตายได้
ซิ่งไม่ออกว่ะ
เอามา
ไม่เป็นไร ผมทิ้งครับวิไลวันแม่แบงค์ครับเรียกแบงค์ขุนศึกครับ <laughs> แซ่อูกดวิไลวันแม่แบงค์ครับเปิด ส่งลงนรกครับ
โอ้ยคุณโม่แล้วว่า
วิไลวันแม่แบงค์อีกใบครับ
เฮ้ย
เรียกนายนิรวานแบงค์ครับ
เฮ้ย
กดเทคเหมือนเดิมครับ แล้วส่งลงนรกเหมือนเดิม
โอ้ยนี่คุณซิ่งแล้วเหรอเนี่ย
ซิ่งแล้วพี่เอาเข้า battle เลยครับนายนิรบาลแบงค์ตีครับ
โอ้โหขอเป็น ไม่นะจันได้จั่ว
อัศวินแบงค์วิ่งใส่ครับ
โอ้โหไม่นะมีมิจัง
ไปเลยครับแบงค์แซ่อู
ขอเป็นอู๊ดได้ไหมแต่ความเจริญอ่ะ
โอ
ไม่เป็น้ไรก็ได้จั่วหนึ่ง
ลูกเมีย ผ่านครับ
ตาผมซิ่งแล้ว
อ่า
เขาเดินจั่วหนึ่ง ไม่นะจันจัวหนึ่ง เปิดห้าหนึ่งสอง สาม สี่
อ่ะ
ห้าโอ้
โอ้
โอ้ใจหาย
ยเกือบไม่ได้เกือบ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 
โอ้ โอ้ใจหายเลย จัวอีกหนึ่ง
โอเค
เออ
มายังมายัง
ยังไม่มา
อู
ผม้รอไม่ไหวแล้วผมต้องซิ่งแล้ว
เข้ามาเลยพี่
เดี๋ยวนะ ทิ้งสอง อัญเชิญ รัตทุยนางพญา
โอเค
จากนั้น ผมขอทิ้งเจมสาม
ครับ
อัญเชิญพ่อพันธุ์
โอ้พ่อพัน
เอฟเฟกต์ตอนจุติ ถ้ามีนางพญาอยู่ อัญเชิญรัตทุยคอร์สไม่เกินห้า
ได้เลยพี่
จากเด็กได้ จะทำไงดีนะ ฟิลน้อยเหลือเกิน
มาเลยมาเลย
มา เลยมาเลยโอ้นี่หกเลยเหรอเนี่ย
หกครับอัศวินแบงค์
ตายแล้วบ้าแล้ว จงออกมา
โอ้ หนู
มนุษย์รัตทุย
สี่ ได้อีกตัว
สี่แล้วได้อีกตัวหนึ่ง กับแม่วัว
โอเคแม่พันธุ์
ไม่มีแลนไม่ซิ่งเลยอะ
อืมเข้ามา
ผมเซ็งเลย
เข้ามาเลยฝูงหนู
หมูนะลูก อันนี้มันจะบวก
สองห้า
ตัวละหนึ่ง
เป็นห้า ใช่
สองสามสี่ห้า
มีบวกอีกหนึ่งเป็นหก
หก พูดไม่ได้ว่ะ ต้องแลกจริงเหรอ แลกทำไม สี่ห้าตี
โอ้ ไปเลยตอนนี้บอลแบงค์ตาย
สามตี
แซ่อูตาย
ตี
ไปเลยมอตตี้
เฮ้ย มอนตี้
มีหรือเปล่ามี มีรีแอคหรือเปล่า
ไม่มี
ตา
อันนั้นมันลดไป
ย ลดไปสี่ครับพี่
อ๋อผมตายอยู่ดี
ครับ
ผมผ่านเลย
โอเคครับจัว หนึ่ง
โอ้ย
สองใบ
แบงค์มันถมไปเยอะแล้ววะ
อืมไม่มีมอนลงเลย
ถ้าผมมีแลนนะถ้าผมมีแลนนะ
ผมเอ่อ ผมตีแล้วถ้าทุยแม่พันก่อนเดี๋ยวพ่อพันลงมาใหม่
หมอมาเว้ยแม่พันยังอยู่ครับ
ผ่านครับพี่
เข้าเทิร์นจัวหนึ่ง
อ่า
ลงอะไรดีนะ
เข้ามาเลย
โอ้ยพลังมันเยอะมากเลยเนี่ยเนี่ย
อัศวินแบงค์
ผมสู้ลำบากนะเนี่ย ทิ้งเจมสาม
อ่า
เรียกรัตทุยสองหัว
โอเคเป็นโลกมนุษย์
โลมนุษย์เว้ย
โอเคพี่ เป็นสาม
เกาหลังให้แม่แม่งเลย
เฮ้ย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 วิ่งเข้าบ้านเลยโอ้ยหนูวิ่งเข้าบ้านเจ็บเออไม่นะแบงค์
เกาหลัง ผ่านเลย
จั่วหนึ่งใบ จั่วอีกหนึ่งใบ
โอ้ย แลนผมอยู่ไหนเนี่ยแลนผมอยู่ไหน
เฮ้ยแลนพี่เองไม่มามือกี่ใบพี่
มือสี่
แลนพี่ไม่มาแลนผมมาแล้วสภาแห่งแบงค์ครับ
โอ้โห ไอ้แบงค์
แบงค์ทุกใบจะคอนลดหนึ่งแล้วก็ใช้เจมลดลงหนึ่ง
ไอ้แบงค์
ผมจ่าย เอ่อ อู้หนูมันก็ไม่มีนี่นะผมจ่ายสามเจมครับ
สามเจม
จ่ายสิเรียกแบงค์เทคนิคปทุมทูครับ
สี่ อย่า
ผมมา เตะปากเตะปากไอ้นี่ก่อนครับกดโลกมนุษย์ไหม่
ไม
อ่าไม่กดด้วย
ตายไม่กดครับผมไม่สน
งั้นผมเตะ
อัลโลมนุษย์ดีลบเหลือหนึ่งครับ
ไปราชินีโอเคเหลือหนึ่งโอเคครับแล้วผมผ่านเลย
เข้าเดินจัวแลนลูกพ่อ
อย่านะ
อุ้ยยังวะยังวะ
อย่าเพิ่งเล่นอู้
ทำอะไรไม่ได้
ครับ
<laughs> เดี๋ยวนะนี่สี่โอ้ย
มีสี่เฉยๆพี่
พลังมันเยอะว่ะ บนมือ
ไม่เดียว
เออ
โอเค
เราจะทุยลูกพ่อ
ครับ
สามัคคีตี
โอ้
ตี มาเลย
เหลือชีวิต
เลยชีวิต จ้า
ลงเทวดาแบงค์ครับ
โอ้โหมันมาอีกแล้ว
แล้วผมล้มโต๊ะแม่งเลย
เฮ้ย แม่งเอ้ย
โอ้
เอาละว่ายัง
ซีโร่รันเด็กซีโร่รัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามา
ผมต้องการแลน
ผมต้องรีบเล่นก่อนแลนผมจะหาย
แบงค์อะอยู่ข้างล่างสุด
จัวซีไว้
แบงค์อะ
ไม่โดนหรอกพี่ สามสี่ผมจะลงแบงค์มากวาดหนูพี่ให้หมด
ไม่
นี่ไงพี่ผมจะลงแบงค์มากวาดหนูพี่ให้หมด
โอ้โห ไม่นะ
โอเคผมเข้า battle แล้ว
ได้เลย
อ่ะมันเหลือหนึ่งแล้วผมตีเคลียร์ไอ้นี่ก่อน
<laughs> ไม่
ตีพ่อพันธุ์
เอ้ยอย่า
ตีราชินี
ราชินีตายเลย
ตีรัฐทุย
โอ้ตายหมดเลยอะ
ผ่าน
ซิ่งซิ่งเหรอ จัว
มาเลยพี่
โอ้ถ้าตายผมตายแน่เลยว่ะ ลงแรงกันเลยทับไป
โอ้ไม่
ไอ้แบงค์
สภาแบงค์ของผม
แบงค์เหรอ ทิ้งไปเลย ลงแล้วจะดุย
โอเค
ตัวอ่อน
โอเค
ผมผ่านเลยทำอะไรไม่ได้
โอ้โห
ผมผ่านเลย
เจอหนึ่งใบ
โอ้โหแล้วทุยนี่เราจะแพ้จริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมกวาดบ้านเนี่ยลังหนูพี่สกปรกนะพี่ซับซาแบงค์มาแล่้ว
โอ้ย ไม ไม่
โอเคตีแล้วนะทุย
เออ
เตะไข่
เอ้ยใช้แม่กันตายทุกครั้งเว้ยของมาแล้ว
โอเคพี่ ตีแล้วนะทุย
เออ ตีมาสิ
ผมไม่ตีผมผ่า
ตีเลย
น
แม่งเลยกูจะเอาอูด
ผมผ่าน
จัวสาม แม่งเลย ดูไงวะเนี่ย ว้ายเสียดายเลย
โอเคเลือกสำหรับพวกโจรโอ้ได้เทคเดียวไล่เปิดไม่ถึงสี่
เอ ออันในเด็กแล้วกัน
ได้ครับพี่
โอ้เสียใจว่ะถ้าตีมานะได้แน่นอนเลย หืมยากอะเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยผมงานเข้าแล้ว
เราต้องเก็บแลนไว้เล่นกับเขา
พอไปนี้ขึ้นมือ
โอเค
ทิ้ง ลง
ได้เลยพี่
เอฟเฟก
โอเคครับหยิบหนู
หนูกูโดนแล้ว
เออ
หนูผ่านเลย
โอเคโอ้
โอ้
โอ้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 
หนู ปกป้องไว้ปกป้องราชินี
จัวอุ้ย
ปกป้องราชินี ลงไม่ได้แล้วมีสี่
มี
ตีมาให้หมดสี่ตัวน่ะ
ตี
ตีมา
ตี
ตีมาไอ้
ผ่านยังก่อนยังก่อนผ่าน
โอ้ย มึงเลือดเย็นว่ะ เลี้ยงเหรอ
ไม่ได้พี่เราเด็กประเภทเดียวกันพี่
ตายแล้ว งานเข้าแล้ว ไอ้งามไส้
เออ กองทัพแบงค์ของผมเนี่ยแหละ
ผมงานเข้าแล้ว
ปราบหนู
มันจบแล้วใช่ไหมหนูลูกพ่อ เออทิ้งไป
โอเคความกล้าหาญ
อันเนี้ยอันเนี้ยมนุษย์กูคือมนุษย์
มนุษย์หนู เออ
ผ่านเลยลูกพ่อ
ผ่านเลยโอเคครับ
กูทำอะไรไม่ได้
ตัว
กูตายแล้ว
ตี
อย่า
ตี
อย่า
ตี
อย่าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
อัศวินมาปิดเกมครับ
อย่า
ขอบคุณมากพี่
โอเค
ขอบคุณครับ